66 ปีผ่านปี 67 ไป แล้วก็ตอนนี้ปี 68 ปีกว่าเอง สมุดเล่มนี้เราเขียนเมื่อตอนเดือน 9 ของปี 66 ยังไม่เจออาจารย์บัณฑิต ยังไม่ไปเจอครูนิดหน่อย เพราะว่าเรายังเป็นชื่อเดิมอยู่เลย ปกติ ก็ชื่อเนิร์ดเนาะเนิร์ดรัชชา Vision Mission to the Vision ตอนแรกจะเป็นเพจนี้ที่แบบว่าเราก็ลองลงมือทำก่อน เรายังไม่ติดชื่อติดอะไรอ่ะโอเคลองได้เอาหน้าออกกล้องก่อน ลองได้เอาคอนเทนต์ดีๆ ความรู้ดีๆ ออกมาให้กับทุกคนก่อน พูดก็ยังไม่เป็นคอนเทนต์ก็คือมีอะไรอยู่ในหัวอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้จัดระเบียบนะ ก็ออกมาพูดก่อนออกมาสอนก่อน ก็สอนในเพจเนี่ยค่ะ Mission to the Vision เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าสมุดเล่มแรกเนาะในการเปลี่ยนชีวิตดูสิคะการเปลี่ยนชีวิตจริงๆอ่ะบางคนคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตเหรอต้องยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะคะ ก็คือแค่เราเขียนจากสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวน่ะออกมาเป็นตัวหนังสือออกมาเป็นรูปออกมาเป็นความรู้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เขียนจินตนาการ เนี่ย how to vibration เมื่อก่อนยังไม่รู้จัก vibration คืออะไร อารมณ์คืออะไรเป็นแบบไหน เราก็นั่งอ่านนั่งเลคเชอร์นั่งเขียน แล้วก็ศึกษากับมัน ศึกษาจากความรู้ภายนอกก่อน แล้วลองเอามา adapt ใช้กับ ตัวตนของเรา เพราะว่าอารมณ์มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตัวเราใช่ไหม เรามีอารมณ์ เพราะฉะนั้นการที่อารมณ์ในตัวเรานี่แหละมันเป็นแบบไหน แล้วก็เอาจากความรู้ข้างนอกมาศึกษาความรู้จากภายในของตัวเรา แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดมาเป็นการเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ เราก็จะได้โอเค รับรู้อารมณ์ของเรา ตอนนี้เราเป็นอารมณ์โกรธใช่ไหม เราก็แค่มองดูอารมณ์โกรธ เราจะไม่เข้าไปเป็นอารมณ์โกรธ เพราะว่าอารมณ์ที่เป็นโกรธหรืออารมณ์ที่อิจฉาหรืออารมณ์ที่เป็น vibration ต่ำอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ภายนอกเท่านั้นเอง อยู่ที่เราอ่ะเราจะไปรับอารมณ์นั้นเอามาใส่เป็นตัวตนของเราแล้วเราก็เอามาเป็นการกระทำเราไหมเอาออกมาเป็นตัวตนของเราจริงไหมเรายังยึดว่าตัวนั้นอารมณ์ตัวนั้นเป็นตัวตนของเราจริงๆไหมจริงๆไม่ใช่นะคะ มันเป็นสิ่งภายนอก เราแค่มองเห็นแต่เราไม่เข้าไปเป็นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนังสือ สมุดเนาะสมุดเล่มแรก Mission to the Vision ดูดิ ตอนนั้นก็คือเนี่ยก็คือเป้าหมายหลักของครูบ็อบบี้ที่ออกมาให้ความรู้คือสร้างแรงบันดาลใจ how to vibration how to ออกจาก vibration ต่ำยังไง how to การ ประสบความสำเร็จด้วยทางลัด น่าจะรู้ตั้งแต่อายุ 20 ทำยังไงเรียบเรียงจัดระเบียบสมอง เห็นไหมตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะที่เราตั้งใจในการออกมาให้ความรู้อะไร AAR After Action Review One Point of Lesson การจัดระเบียบความคิดด้วยบูโจ การกำหนดเป้าหมายมิติของชีวิต อันนี้คือหลักแกนหลักที่บ๊อบบี้จะออกมาให้ความรู้อันนี้คือบันทึกในตอนปี 66 เนาะปีกว่าๆแล้วอะใช่ เนี่ยเป็นคอร์สออนไลน์อีบุ๊กพอดแคสต์อธิบายสไลด์ไลฟ์สดเนี่ยก็เขียนออกมาว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็ศึกษาไปด้วย อันนี้ยังไม่ได้เจออาจารย์บัณฑิตนะ ชิลเหนื่อยไปทำไมอย่างเงี้ย รู้จักจักรวาลรู้จักจิตใจ <laughs> รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ศึกษาเนาะเนี่ยเราก็บอกเราไลฟ์สดออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะเห็นไหม ภาพในหัวเราเป็นยังไงก็ออกมาเขียนแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเรายังเก็บอยู่ในหัวเราไม่ออกมาเขียนอ่ะมันจะเป็นเดี๋ยวก็คิดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้คิดคิดมันจะเกิดการเป็นความกังวลพอเกิดเป็นความกังวลมันก็จะทำให้เรานั่งแบบมันเป็นไปได้เดี๋ยวสักพักมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกหาข้ออ้างให้กับตัวเองสุดท้ายไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาอยู่ในกระดาษให้มากที่สุดอันนี้เปิดความลับของครูบ็อบบี้เลยนะ เนี่ย บางทีก็เนี่ยคิดถึงหมาคิดถึงแมวก็เขียนเลยเพราะมันมีอยู่ในหัวไงหัวเราคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนออกมา เห็นไหมยังเขียนเลย สอนวาดรูปโดยไม่ยกมือขึ้นฝึกทักษะการไหลลื่น <laughs> อันนี้เราก็ทำเพราะฉะนั้นคนบอกว่ารักษาโฟลว์ให้ไหลลื่นยังไงโอ้เราต้องแบบโอ้คำแข้งนะเราต้องไหลลื่นบอกตัวเองพยายามไหลลื่นไหลลื่นนะถ้าคุณพยายามมันจะไม่ไหล แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไหลลื่นไปกับมันด้วยการทำอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการเขียนทำให้ไหลลื่นนะเห็นไหม น่ารักไหมเนี่ยครูบ็อบบี้ทำตอนปี66 How to ลดความกังวลด้วยการเขียนเมื่อก่อนเป็นคนขี้กังวลมากนะคะก็เราจะลดความกังวลยังไงเราทำยังไงได้บ้าง ก็เขียนออกมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ เขียนออกมาทั้งหมดเจ๋งปะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากรู้ว่าที่บ๊อบบี้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างรวดเร็วปีครึ่ง บ๊อบบี้ทำได้ยังไงแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้เวลาปีครึ่งก็ได้นะเปลี่ยนภายใน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นบ๊อบบี้มีเวิร์กช็อปวันจันทร์นี้ เวิร์กช็อปที่เป็นเวิร์กช็อปเก็บเงินยังไงให้เหมือนฟรีอ่ะก็เหมือนแบบว่าเวิร์กช็อปนี้คือมินิเวิร์กช็อป99 บาทนะคะทุกคนเข้ามาเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนกราฟขาลงที่เรานิยามตัวเองว่าโอเคตอนนี้เรากำลังเป็นกราฟขาลงเราเจอปัญหานู่นนี่นั่นเราออกจากปัญหาไม่ได้เราออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้ไวเบชั่นนั้นเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงเราจะจมอยู่กับมันอย่างนั้นหรอจมอยู่กับอย่างนั้นทั้งชีวิตหรอเราจะเอาตรงนั้นออกมาเป็นโอกาสได้ยังไงเพราะฉะนั้นบ๊อบบี้เลยจัดมินิเวิร์กช็อปขึ้นมานะคะเปลี่ยนร่วงกลายเป็นรุ่งภายใน 24 ชั่วโมงเจอกันวันจันทร์ที่ 3 ตอนเวลา 8 โมงเช้าเดี๋ยวบ็อบบี้จะออกมาพาทุกคนทำเวิร์กช็อปเพราะเวิร์กช็อปนี้ไม่บางคนถามว่าเวิร์กช็อปนี้ทำแล้วก็รุ่งเลยเหรอ คือบางครั้งอ่ะเราอาจจะ flow ตกตอนไหนไม่รู้ อย่างบ๊อบบี้บอกเลยว่าเวิร์กช็อปที่บ๊อบบี้จะสอนให้กับทุกคนอ่ะเป็นเวิร์กช็อปที่บ๊อบบี้ทำเอง แล้วบ๊อบบี้ทำทุกครั้งที่บ๊อบบี้คิดว่าตัวเองเจอปัญหา บ๊อบบี้ทำทุกครั้งที่คิดว่าตัวเองอ่ะรู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบว่าเฮ้ยตก flow แล้วนะหรืออะไรแล้วนะอะไรเงี้ยบ๊อบบี้ก็ทำเวิร์กช็อปนี้ทุกครั้งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ทบทวนความคิดทุกครั้ง พอทบทวนเสร็จปุ๊บไม่ถึง 24 ชั่วโมงค่ะ ชีวิตบ๊อบบี้เปลี่ยนขึ้นเป็นกราฟขาขึ้นเลยทำแบบนี้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าทำเวิร์กช็อปนี้ และเวิร์กช็อปไม่ได้ยากเลย คุณแค่มีสมุดปากกาแค่นั้น แล้วไปเจอกันในคอร์ส 99 บาทนะ ไม่เคยจัดราคานี้ 99 บาท จริงๆจะสอนฟรีแหละ แต่ก็กลัวแบบว่าไม่ได้กลัวหรอกก็คือแบบว่าถ้าคนที่มาเรียนฟรีแล้ว ไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเอาคนที่เอาจริงจริงๆ แต่ว่าเอาจริงนี่ก็แค่ จ่ายมา 99 บาท แล้วก็ไปเจอกันในคอร์สนะคะ เจอกับครูบ็อบบี้ได้ที่เพจครูบ็อบบี้นะคะ แล้วก็ add ไลน์มาหาทีมงานได้ เดี๋ยวทีมงานเข้าพาเข้าไปในกลุ่มปิดนะคะ add ไลน์มาหาบ๊อบบี้ได้ที่ @krubobby แล้วก็บอกน้องทีมงานว่ามินิเวิร์กช็อปวันที่ 3 มีนา แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะทุกคน ไปเปลี่ยนชีวิตกัน